สวัสดีครับผมครับอยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผมเมื่อนี้ว่า จะมาสอนสูตรครับผม หรือบางคนก็ยังไม่รู้ครับผมว่า วันนี้ผมจะพามา ผสมน้ำกรดหยอดยางครับผม ไปครับผม น้ำกรดผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับผมนี่ เขาเรียกว่าเสือดำครับผม แล้วก็น้ำเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยครับผมนี่ นี่ครับผมถังน้ำกรดของเราครับผม นี่ครับผม เราจะใส่ไปประมาณสามขวดนะครับ ก็ตอนนี้ก็ จะเปิดง่ายหน่อยครับผมนี่ นี่ครับผมเพราะว่ามันมีสลักเปิดอยู่ครับผม เทลงไปเลยครับผมค่อยๆเทนะครับผม เทแรงไม่ได้ครับผม ผมก็ไม่รู้เนาะบางคนเขาก็ เรียกว่ายังไงนะ บางคนเขาก็ใส่สองขวดครับผม สองขวดสามขวดก็แล้วแต่ยางครับผม แต่ของผมก็ เคยใส่สามขวดครับผมตอนนี้ผมก็กรีดยางทิ้งไว้อยู่ครับผม เปิดง่ายครับผมรุ่นนี้ แต่ก็ระวังน้ำกรดด้วยนะครับผม เสร็จแล้วครับผมนี่ น้ำตัวนี้ครับผมนี่ที่เราเอามานี่ครับผม ตัวนี้นะครับ ก็เป็นน้ำคลองเรานี่แหละครับผม เราก็เทลงไปครับผม หมดเลยครับผม นี่ครับผม ก็จะรกๆหน่อยครับผมอันนี้ก็เป็นกากน้ำตาลครับผมนี่ แต่บางคนเขาก็ถามว่าเอามาทำอะไรครับผม แต่ผมว่าก็น้ำหนักก็ดีครับผม แล้วก็ยางเราก็จะไม่มีกลิ่นครับผม ไม่มีกลิ่นเหม็นครับผม เดี๋ยวครับผมเปิดก่อนครับผม นี่ครับผม ใส่ ไม่เยอะนะครับผม แค่นี้ก็พอครับผมนี่ พอครับผม เรากะเอาเลยครับผม นี่ครับผมต่อไปเราก็จะมาคนครับผม กากน้ำตาลเข้าครับผม เข้ากันกับน้ำกรด อย่าไปจับนะครับผมนะเพราะว่า ตอนนี้ก็ น้ำกรดกำลังร้อนครับผม นะครับผมสีจะเริ่มออกแล้วครับผม ก็ทำไม่ให้ยางเหม็นครับผม ก็สูตรใครสูตรมันนะครับเนาะ แต่สูตรผมก็ประมาณนี้แหละครับผม เอาครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม เอาครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม วันนี้ก็มาสอนการ ผสมน้ำกรดครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ